ไทยยืนยันทุ่นระเบิดที่ช่องบกเป็นของใหม่ครับ ตอนนี้เตรียมฟ้องกัมพูชาข้อหาละเมิดสัญญาออตตาวาเรียบร้อยแล้ว จากเหตุการณ์ทหารเหยียบกับระเบิดที่ช่องบกอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ก็ได้มีการตรวจสอบครับ พบว่าระเบิดดังกล่าวเนี่ยเป็นชนิด PMN2 ซึ่งประเทศไทยไม่เคยมีใช้ครับ และจากการตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดเนี่ยยังพบทุ่นระเบิดเพิ่มเติม ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดชนิดเดียวกัน แล้วก็พบว่าเป็นของใหม่พร้อมทำงานครับ ทางสบทกนะครับหรือว่าศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ก็ได้มีการประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งที่ประชุมก็ระบุนะครับว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่เพิ่มเติมอีก เป้าหมายเพื่อสังหารบุคคล แล้วก็เป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนครับ และยังเป็นการรุกล้ำอธิปไตยของไทย ทั้งนี้เนี่ยทางศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติโดยกองทัพไทยนะครับได้ออกหนังสือประณามการกระทำดังกล่าว และจะยังคงติดตามและมีมาตรการเพิ่มเติมครับ นอกจากนี้ครับกองทัพก็จะเชิญผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยครับมารับทราบข้อเท็จจริงในกรณีเหตุดังกล่าวในวันนี้ด้วย ทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็จะมีการประท้วงเป็นลายลักษณ์อักษรไปยังฝ่ายกัมพูชา แล้วก็จะฟ้องการละเมิดต่ออนุสัญญาออตตาวาครับที่ว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแก่คณะกรรมการอนุสัญญาออตตาวาเพื่อนำไปสู่การรับผิดชอบของกัมพูชาด้วยครับ